สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะ อ้ำก็อยู่ที่แหลมแท่นนะคะ บางแสนนะคะ จัง อ่า จังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่เป็นจุดแลนด์มาร์คนะคะของที่บางแสนนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูชมบริเวณโดยรอบๆนะคะ ว่ามีจุดไหนบ้างที่น่าสนใจนะคะ อยากเห็นแล้วใช่ไหมคะ มาค่ะ ตามอ้ำมาดูชมเลยนะคะ ตามมาตามมาเลยค่ะ
ค่ะก็มาดูชมนะคะบริเวณโดยรอบๆของอ่าแหลมแท่นนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้หาดบางแสนนี่เองนะคะ ทางที่จะมาเขาสามมุกนะคะ ซึ่งเป็นหินที่ยื่นออกไปในทะเลนะคะ ตรงจุดนี้นะคะไม่มีหาดทรายนะคะให้ลงเนาะอ่าเล่นน้ำนะคะ แล้วก็อ่ามีจุดถ่ายรูปนะคะกับโขดหินนะคะที่อ่าโผล่ขึ้นมานะคะบริเวณนี้นะคะ และก็ตอนเย็นนะคะก็จะมี อ่าคนนะคะมาตกปลานะคะกันหลายๆท่านเลยนะคะ และก็บริเวณแหลมแท่นนะคะก็จะมีอ่าสวนหย่อมเล็กๆด้วยให้เราได้นั่งเล่นกันเนาะเดี๋ยวอ้ำก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูแต่ละจุดกันนะคะว่า อ่าน่าสนใจแค่ไหนนะคะ ซึ่ง บ่อยครั้งที่อ้ำมาบางแสนนะคะอ้ำก็มา อ่าที่แหลมแท่นนี้ทุกครั้งนะคะ ค่ะก็จะเห็นนะคะเป็นแบบอ่าที่นั่งแบบอ่าแบบนี้นะคะ ซึ่งติดกับชายหาดบางแสนอ่าปลายปลายหาดนั่นเองนะคะ ค่ะบริเวณโดยรอบๆนะคะก็ อ่ามีลมพัดเย็นสบายนะคะ ก็จะมีอย่างที่อ้ำบอกเนาะก็จะมีสวนหย่อมเล็กๆนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ ให้เราได้อ่านั่งมองทะเลนะคะ จากยามเช้าหรือยามเย็นนะคะ ก็ จุดนี้นะคะก็น่าสนใจทีเดียวนะคะ ซึ่งแหลมแท่นนะคะก็จะติดกับถนนคนเดินนะคะ อ่าเราก็ถนนคนเดินก็จะอยู่ติดกันแล้วก็จะมีทุกวันอ่าศุกร์เสาร์นะคะ ประมาณช่วงห้าโมงเย็นนะคะ ถึงสี่หรือห้าทุ่มอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะก็ มีหลายมุมทีเดียวนะคะของจุดนี้นะคะ ก็มาเช็คอินนะคะถ่ายรูปนะคะ กับบรรยากาศสบายๆนะคะ ซึ่งช่วงเย็นนะคะก็แนะนำนะคะ เพราะว่าจะเห็น อ่า พระอาทิตย์นะคะตกยามเย็นนะคะ ก็จะสวยงามมากๆนะคะ ค่ะ จุดบริเวณนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมแบบไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ก็สามารถที่จะ อ่า มีกาแฟมีขนมนะคะ ก็มานั่งทานนะคะ ชิลๆกันไปอะไรประมาณนี้นะคะ เหมาะสำหรับ อ่า วันหยุดนะคะ สำหรับครอบครัวหรือมากับเพื่อนๆนะคะ ก็แนะนำนะคะ ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะคะ แล้วก็ อ่า เป็นที่พักผ่อนนะคะ สำหรับ อ่า หลายๆท่านนะคะ ภาพโดยรวมๆนะคะ อ้ำก็นำมาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ดูชมนะคะ ค่ะ ก็บริเวณ อ่า โดยรอบๆนะคะ ก็จะมีโขดหินนะคะ แล้วก็ อ่า นะคะ ก็มี หลายๆมุมนะคะ ให้เราได้เดินชม แล้วก็นั่งเล่นพักผ่อนนะคะ ค่ะ บริเวณโดยใกล้ๆนะคะ ก็มีร้านอาหารนะคะ มี อ่า เซเว่นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีของกินนะคะ ก็ แบบสบายๆนะคะ ก็บริเวณโดยรอบๆนะคะ แนะนำนะคะ ค่ะ ในจุดของแหลมแท่นนะคะ เหมาะสำหรับมานั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่า อ่า นะคะ พระอาทิตย์ตกนะคะ ยามเย็นนะคะ บรรยากาศก็จะแบบโรแมนติกนิดนึง อ่า นะคะ มองวิวทิวทัศน์นะคะ ขึ้นทะเลนะคะ ช่วงนี้ก็ อ่า เป็นช่วงของพายุหรือว่าหน้าฝนนะคะ น้ำทะเลก็อาจจะ อ่า ไม่ใสมากนักนะคะ ก็เป็นตามฤดูกาลนั่นเองนะคะ ก็จะมีหลายๆท่านนะคะ ที่อ้ำเห็นนะคะ ก็จะมาตกปลานะคะ ก็นั่งแบบสบายๆนะคะ อ่า พักผ่อนกันไปนะคะ ชอบกิจกรรมแบบไหนก็ อ่า ก็เลือกเอาที่เราชอบนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะก็มาแบบครอบครัวนะคะเด็กๆก็ตกปลานะคะมากับครอบครัวนะคะ ค่ะถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับอั้ม กิตติคุณด้วยนะคะ เดี๋ยวก็มาดูชมนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะจะนำคลิปอะไรน่ารักๆนะคะมาฝากให้กับเพื่อนๆได้ดูชมนะคะ ค่ะบริเวณโดยรอบๆนะคะ ที่อ้ำถ่ายนี้ก็จะเป็นช่วงยามเย็นนะคะ ลมพัดนะคะก็ สบายๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ค่ะก็ไม่ว่าอยู่ที่ไหนขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆนะคะ ค่ะก็ชมพระอาทิตย์ตกสวยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายก่อนค่ะ